ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้เราก็พามาดูไม้ด่างครับ ถึงแม้กระแสจะตกครับแต่ว่าเราชอบไม้ด่างครับ เราชอบไม้ด่างก็มานั่งดูไม้ด่างครับช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูเดหลีด่างครับ เมื่อก่อนผมไว้ในร่มนะครับ ใบเขาจะเล็กนะครับ ไม่ใช่ในร่มหรอกครับคือ ใต้หลังคาบ้านนะครับแต่ว่าเป็นสังกะสีใสนะครับคือเขาจะได้แสงสว่างนะครับ แต่ว่าใบเขาไม่ค่อยโตนะครับ พวกนี้ครับ ใบจะเรียวยาวไม่กว้างนะครับ แต่เรื่องที่เขาจะด่างเขาด่างอยู่แล้วครับเพราะเขาได้แสงแดดนะครับ แต่ว่าถ้าเราให้เขาโดนแดดครับ แดดจังๆครึ่งวันเช้านะครับเขาจะมีแสง ยู วี นะครับนี่คือผมย้ายที่นะครับ ใบเขาโตขึ้นนะครับเห็นไหมครับใบเขาโตขึ้นคือแสงครึ่งวันเช้านะครับถ้าเป็นตอนเย็นเดี๋ยวใบเขาจะไหม้นะครับเพราะเขามีสีขาวเยอะครับ นี่ครับ ผมย้ายเอาไปไว้อีกที่ครับปรากฏว่าใบเขาโตขึ้นนะครับ กระถางนี้ใบก็โตขึ้นนะครับเห็นไหมครับ เมื่อก่อนใบเขาจะเรียวเล็กนะครับเรียวเล็กมากๆเลยนะครับ ได้แสงสว่างก็จริงครับแต่ไม่ได้รับแสง ยู วี นะครับ คือแสงแดดโดยตรงนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเริ่มสวยแล้วนะครับ สังเกตสองใบเทียบกันนะครับ ตัวนี้อยู่ได้แสงสว่างเฉยๆนะครับตัวที่นี่ครับตัวนี้ครับได้แสงสว่างแต่ตัวนี้ได้แสง ยู วี ครับใบเขาจะเริ่มโตแล้วนะครับ เหมือนสโลแกนที่บ้านผมเลยครับคือที่ไหนสวยครับ ตั้งไว้ตรงนั้นเลยนะครับอย่าย้ายนะครับตอนนี้คือเราหาที่ให้เขาเจอแล้วนะครับก็ไว้ตรงนั้นเลยนะครับ อย่าย้ายที่นะครับ เขาอาจจะถูก โฉลกกับสถานที่มันอาจจะเย็นหรือจะร้อนหรือจะ ได้รับแสงที่เขาต้องการครับเขาถึงได้สวยนะครับคือเขาถูกโฉลกแล้วก็วางไว้ตรงนั้นเลยนะครับ การปลูกต้นไม้ไม่ใช่ว่าเราจะวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับนี่คือเป็นอีกข้อหนึ่งสำคัญเราต้องรู้ลักษณะของต้นไม้ว่าเขาชอบอากาศแบบไหนชอบความชื้นหรือ แล้งแค้นพวกนี้ครับอยู่ใต้ต้นไม้พวกนี้ครับเราต้องรู้ ที่เขา จะวางไว้นะครับ นี่ครับสวยงามมากครับตอนนี้ครับ ขนาดเดหลีจักรพรรดิผมนะครับใบโตนะครับ เมื่อก่อน เห็นครับ เขาจะด่างและอมเขียวมากครับตัวนี้ครับ ก็ด่าง ถ้าตัวจริงเขาก็จะด่างนะครับแต่ว่าในกล้องไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่พอเขาออกด่างปุ๊บใบใหม่เขาจะด่างเยอะนะครับ เห็นครับเขาเริ่มด่างเยอะแล้วครับเห็นไหมครับ อันนี้คือเขาได้แสง ยู วี นะครับ เขาจะเริ่มด่างกระจายนะครับด่างเยอะมากครับ ครับ สารที่ตั้งต้นไม้ก็เป็นสารที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ผมเห็นเขามีด่างเหลืองอีกนะครับแต่ว่าด่างเหลืองจะแพงครับด่างเหลืองก็ประมาณ สามพัน ประมาณนี้ผมเห็นเกาหลีนะครับเขาขายกันตอนนี้นะครับ ใน เฟซบุ๊ก นะครับที่เป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ แต่ต้นพวกนี้ก็ ร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูนะครับผมเลี้ยงไปประมาณสักสองสามใบเดี๋ยวรอให้เขาด่างเยอะกว่านี้ครับเขาจะสวยนะครับ เขาเริ่มด่างเยอะแล้วครับใบนี้ครับด่างเยอะมากครับ ต้นนี้ผมเคยเลี้ยงเมื่อก่อนนะครับแล้วก็ไม่รอดก็เมื่อก่อนนะครับนานมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ชอบต้นหนึ่งครับชอบมากครับ เพราะตัวนี้คือจะขาวเยอะมาก ครับขาวสวยๆครับ ต้นนี้ราคาก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับที่ผมซื้อมานะครับก็จะเล็กกว่านี้นิดหน่อยนะครับห้าสิบคือตัวนี้คือแถวบ้านผมนะครับที่ปลูกกันขายนะครับคือขายในบ้านครับไม่ใช่สวนต้นไม้นะครับคือขายน่าจะขายในราคาแบ่งปันกันเลี้ยงพวกนี้ครับ ผมซื้อมาห้าสิบบาทถ้า ประมาณคือไม่เกินร้อยถ้าสวนต้นไม้นะครับไม่เกินร้อยนะครับ เพราะสายนี้จะถูกหน่อยนะครับ ไม่เหมือนจักรพรรดิต้นนี้ครับตัวนี้คือจะแพงหน่อย นี่ครับด่างเริ่มมานะครับเยอะมากครับ ย้ายมาที่ใหม่นะครับ เดี๋ยวรับรองเขาจะขาวเยอะกว่านี้นะครับ จักรพรรดินี่จะใบโตกว่านะครับโตกว่าสายนี้นะครับ แต่ว่าผมชอบสายนี้มากกว่านะครับ เวลาเขาเป็นพุ่มนะครับก็จะสวยนะครับ แต่ผมถือว่าตอนช่วงบ่ายนะครับอย่าให้เขาโดนแสงจังๆเขาอาจจะไหม้ได้นะครับเพราะเขามีสีขาวเยอะนะครับขอให้เขาได้รับแสงครึ่งวันเช้านะครับผมเน้นนะครับ ต้นไม้ส่วนใหญ่ขอให้ได้รับแสงครึ่งวันเช้านะครับ แม้แต่แคนตัสนะครับกระบองเพชรพวกนี้ครับ เขาโดนแดดจังๆบางทีเขาอาจจะไหม้ได้นะครับขนาดพวกนี้นะครับเพราะพวกนี้เขาโดนพัฒนาสายพันธุ์มานะครับไม่ใช่ว่าสายเก่าๆนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ มันหนาวหรือยังน่ากินแรง ขอบคุณครับ มีคนเขาฝากมาให้นะครับ น้ำเต้าครับน่าจะแกงครับ ในแกงก็ลวดครับ ช่วงเย็นผมก็จะเป็นแบบนี้ครับคือมานั่งดูต้นไม้ครับมาดูว่าต้นไหนสวยไม่สวยถ้าไม่สวยเราก็จะจัดการยังไงจะใส่ปุ๋ยหรือว่าลองย้ายที่เขาอยู่ครับถ้าดินเราดีแล้วต่อมาก็คือ ระบบราก ถ้าต่อมาเขายังไม่สวยอีกก็ย้ายที่เลยนะครับก็ลองดู ว่าเขาชอบ เย็นไหมอย่างเงี้ยเราก็ไปหาที่ใกล้ๆแหล่งน้ำครับใกล้บ่อปลาหานกยูงอะไรประมาณนี้ครับความชุ่มชื้นพวกนี้ครับคล้ายๆเฟิร์นพวกนี้เราก็ไปหากลุ่มนั้นอยู่นะครับเราต้องจัดจำพวกเขาให้อยู่นะครับว่าเขาต้องการน้ำมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่าปลูกรวมกันนะครับบางครั้งต้นหนึ่งต้องการน้ำมากต้นหนึ่งไม่ต้องการน้ำเท่าไหร่นะครับ ก็จะอยู่กันไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีผมอาจจะลดโซนนี้ อาทิตย์ละครั้งโซนนี้อาทิตย์ละสองครั้งพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราจัดหมวดหมู่การลดต้นน้ำให้ถูกครับลดน้ำนะครับ ต้นนี้เห็นแล้วก็ สวยงามครับ ตอนนี้คือขอซื้อก็ยังไม่ขายนะครับสวยงามมากครับ ก็มีหลายต้นอยู่นะครับแต่กอเยอะเหมือนกันนะครับมีหลายต้นครับกอนี้ก็หลายต้น กอนี้ก็ได้หลายต้นครับแต่ว่าให้เขาขึ้นเป็นกอครับจะสวยครับก็เก็บเอาไว้ครับคือเราไม่คิดจะขายครับก็ปลูกให้เขาเป็นกอเนี่ย บางคนเขาชอบแตกกระจายนะครับคือจะได้ให้ได้หลายๆต้นครับบางคนก็ชอบหลายๆต้นมาปลูกในกระถางเดียวกันนะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับผมชอบต้นนี้มาก็ มารีวิวต้นนี้มากหน่อยกว่าเดหลีจักรพรรดินะครับ เพราะต้นนี้ยังไม่ขาวด่างพอนะครับถ้าเขาขาวแล้วเขาก็จะสวยอลังการมากเลยครับต้นนี้เพราะใบเขาใหญ่นะครับถ้าเขาด่างจะสวยครับใบเนี้ยครับ เดี๋ยวถ้าเขากลางแล้วเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับเพราะต้นนี้คือผมย้ายมาใหม่นะครับ นี่ครับเริ่มขาวเลยนะครับ ผมเห็นมีบางคนนะครับเขาบอกว่าเอาไปไปไว้ตรงที่ต้นไม้ที่ด่างๆครับมันก็จะด่างตามนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับในหลักของตัวนี้นะครับ มันไม่มีเชื้อด่างแล้วมันจะด่างได้ไงครับบางทีผมก็คิดเหมือนกันนะครับเหตุที่เขาด่างแล้วบางทีเขาจะบังเอิญว่าต้นนั้นอาจจะมีเชื้อด่างที่เราไม่รู้นะครับซื้อมานะครับ สวยงามอลังการนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็สวยนะครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองนะครับที่จะหาซื้อต้นไม้มาเก็บไว้นะครับเพราะราคาก็ไม่แพงนะครับ เริ่มถูกแล้วนะครับ หาเก็บกันได้นะครับแม้แต่กล้วยนะครับต้นกล้วยด่างพวกนี้นะครับตอนนี้ราคาตกลงมากแล้วครับ ครับสวยงามมากครับ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเขามีใบใหม่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นนะครับผมก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับว่าการเจริญเติบโตเขาระหว่างที่อยู่ในร่มที่มีแสงครับสว่างปกติเหมือนกลางวันนะครับกับแสงสว่างที่ถูกแสง ยู วี นะครับคือถูกแสงแดดบ้างครับครึ่งวันเช้านี่จะแตกต่างกันตรงไหนนะครับ เดี๋ยวก็วันหลังก็จะทำคลิปใหม่ให้ดูอีกทีนะครับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ